สวัสดีเบิดสุกูสุคนเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้าแต่ละหม่องละบ่อน อากาศร้อนหรือหนาวจ้า <laughs> อยู่สวีเดนนี่บ่อยากพูดถึงเนาะจ้ะ หนาวคือเก่าจ้ะแม่นสิแดดก็หนาวคือเก่าเนาะจ้ะ โอ้ย มีน้องๆนุ่งๆกำลังอ่าสิย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่เนาะมาอยู่เมืองนอกใหม่เนาะจ้ะบ่แม่นแต่สวีเดนดอกจ้ะ ยายโสอั่น ไปอยู่ในกลุ่มเนาะอ่านอยู่ในกลุ่มเขาเจ้าอะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะจ้ะเพิ่นก็ถามอันนั้นถามอันนี้มา อันต้องเฮ็ดอันนั้นบ่อันนี้บ่เขาเจ้าถามกันเนาะจ้ะเนาะ อัน ยายโสก็ไปอ่าน ไปอ่านอันที่เขาเจ้าตอบกันนั่นล่ะจ้ะผู้ลางคนก็แนะนำดีอยู่เนาะ แนะนำน้องนุ่งผู้อยู่มาใหม่เนาะจ้ะ อัน ก็อยากบอกเนาะจ้ะ ถ้าอันสิมีคนสองประเภทเนาะจ้ะ อันที่มาอัน คนไทยนี่แหละจ้ะที่ สองประเภทนี้สิ สิมักเอาเปรียบ อันผู้ที่ย้ายมาอยู่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ให้ว่าหากินนำเมียฝรั่งใหม่ที่บ่บ่ทันได้รู้อีโหน่อีเหน่วันต่อไป อันนี้เจอกับหมู่ยายโสเนาะจ้ะหมู่ยายโสเว้าสู่ฟังเนาะเจอ มาเลยจ้ะสองสามคนจะได้เจอแบบนี้วันต่อไป แต่ย้ายมาอยู่ใหม่เนาะจ้ะ เจอแบบใดวะติ อัน คนไทยเนาะจ้ะเปิดร้านอาหารไทยจ้ะเปิดร้านอาหารไทย อันฟังให้จบก่อนเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เปิดร้านอาหารไทยเนาะจ้ะ ที่แรกก็เพิ่นเห็นเมียฝรั่งใหม่มานี่มาดามใหม่มานี่เพิ่นสิหอมหลายเด้จ้ะ อัน เพิ่นสิบ่จ้างดอกจ้ะซุมเก่าๆน่ะเพิ่นสิจ้างแต่ซุมมาใหม่ๆนั่นล่ะจ้ะ อัน ที่แรกนะจ้ะไปเฮ็ดงานบ่น้องไปเฮ็ดงานเพิ่นบ่ไปเฮ็ดงาน อันผู้ผู้มาอยู่ใหม่นี่ก็เฮาก็อยากหาเงินเนาะจ้ะเนาะเข้าใจเลยจ้ะเข้าใจเลย เพราะว่าภาระทางบ้านก็มี มาใหม่ปึ๊บนี่เฮาก็ต้องอยากหาเงินเด้จ้ะ แต่ยายโสมาปึ๊บนี่คิดหาช่องทางหาเงินเลยเด้จ้ะ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้เงินเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งได้ได้เป็นภาระทางบ้านเฮาอยากได้เงินเนาะจ้ะ ก็อันรู้จักกับอ่าบัดนี้พอมีคนมาชวนไปทำงานแม่นบ่จ้ะร้านอาหารแม่นบ่ร้านอาหารร้านอาหารไทยนี่แหละจ้ะ อัน ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดกระดาษอีหยังให้มันถูกกฎหมายเนาะจ้ะเนาะสิเฮ็ดกระดาษสิเสียภาษีอีหยังให้เนาะจ้ะ อันบาดนี้เอาไปมาก็จ้างเงินดำเนาะจ้ะจ้างเงินดำนี่แบบที่ว่าเงินดำเงินดำนี่เอิ้นว่าเงินที่จ้างแบบว่าบ่ได้ถูกกฎหมายเนาะจ้ะเงินดำ อันนี้คันคันเฮาตกลงกันได้นะแต่ที่แรกเนี่ยบ่มีปัญหาจ้ะมันเงินดำบ่มีปัญหา เออก็มาซอยพี่ในเด้อน้อง อัน มาซอยพี่ในเด้ออันพี่ขายบ่ดี ได้เท่านี้ให้เท่านี้ก็เอาเนาะ อันกันตกลงกันแต่ที่แรกแกบ่มีปัญหาเลยจ้ะเฮาต่างไปซอยกันจ้ะคนไทยนำกันเนาะ อันนี้ตัวเขาจะว่าสิจ้างแบบถูกกฎหมายเนาะจ้ะว่าสิจ้างเขาถูกกฎหมาย บัดเวลาเขามาเฮ็ดนำแล้วเนาะจ้ะเวลาเขามาเฮ็ดอีหลีเนาะจ้ะ ก็ตัวเขาอันตัวว่าสิให้ค่าแรงหลายๆก็จ่ายเขาหน่อยๆจังซี้ ตัวอันที่แรกก็สิให้เขาร้อยกว่าคนอันตัวชั่วโมงจังซี้เนาะ บัดทีนี้ก็จ่ายเขาห้าสิบคนจังซี้ สามสิบคนจังซี้ อันนี้แสดงว่าตัวกันเนาะจ้ะเนาะ คันตกลงกันแล้วทั้งสองฝ่ายนี่มันบ่มีปัญหาเนาะจ้ะว่าอันนี้บ่ได้เอิ้นว่าตัวกันเนาะจ้ะเพราะว่าเราไปช่วยกันได้จ้ะคนไทยเนาะ อันเพิ่นสิ มักตัวแต่อันที่เลยจ้ะที่ที่มาใหม่ๆที่บ่รู้หยังนี่แหละจ้ะ คนไทยเฮานี่เพิ่นสิมี เพิ่นสิมักเปิดอัน อันร้านนวดเนาะจ้ะร้านนวดนี่ก็เจอนะจ้ะร้านนวดนี่ก็เจอคือกันจ้ะ ก็ต้องระวังไว้เนาะจ้ะ อันตกลงกันดีๆซะก่อนเนาะจ้ะก่อนสิไปเฮ็ดงานนำกันนะจ้ะ อันบัดที่นี่ก็ตัวเขาเดือนนั่นเดือนนี้ว่าสิเฮ็ดไอ้ถือกฎหมายเนาะจ้ะตัวเขา เดือนนั่นเดือนนี้จังซี่นะจ้ะ อันบัดที่นี่อันผู้ไปเฮ็ดนี่ก็บ่กล้าทวงเนาะจ้ะว่าเอ้าคือจังนั่นนั่น เฮ็ดกระดาษเฮ็ดอีหยังให้แท้ก็เฮ็ดมาหลายเดือนเป็นปี คันสิทวงก็ย้านเขาย้านบ่ได้งานจังซี่แหมจ้ะ คันสิทวงก็ย้านบ่ได้งานแต่อันนี้เข้าใจเลยเนาะจ้ะ คันสิไปเว้าเรื่องมากเรื่องหยังก็เออย้านบ่ได้งานย้านเขาไล่ออกจากงานนี่หยังจังซี่นะ เอาไปเอามาก็สะสม สะสมมาก็เอาไปเอามาก็ค้างกันค้างกันเด้จ้ะเฮ็ดงานนี่ก็ ก็อันล่วงเวลานี่ก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาซอยกันได้เนาะจ้ะคนไทยนำกันซอยกันได้เฮ็ดงานล่วงเวลาแหน่มันก็บ่เป็นหยังจ้ะคนเฮามันมีน้ำใจอยู่แล้วเนาะจ้ะ เอาไปเอามาก็หลายมื้อหลายเว้นมาผู้ถูกจ้างนี่ก็ก็ทนบ่ไหวเนาะจ้ะมันโดนเนาะจ้ะ โดนก็ทวงกันว่าอันปานใดพี่สิเฮ็ดให้มันถูกกฎหมายอิหยังจังซี่นะจ้ะ บัดนี้ก็ผิดกันเด้จ้ะบัดนี้ผิดกันเฮ็ด เฮ็ดให้เป็นการโกงกันขึ้นมาเลยจ้ะบัดนี้ อันผู้ผู้ที่ค้างหลายๆนั่น ผู้ผู้นายจ้างนี่บัดต่อไปเพิ่นก็หาเรื่องบ่อยากจ่ายอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะ เอาแล้วแต่มึงสิออกกูก็ค้างมึงหลายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเทิงค้างเงินเทิงบ่ได้ถูกกฎหมายเทิงค้างเงินเนาะจ้ะ อันผู้ที่มาใหม่ก็ให้ระวังไว้เนาะจ้ะผู้ลางคนเนาะผู้ลางคนผู้เพิ่นดีก็ดีจ้ะอันผู้ที่ดีก็บ่ต้องเดือดร้อนเนาะจ้ะบ่ได้เหมารวมเนาะจ้ะบ่ได้เหมารวม ส่วนมากก็คนไทยเฮาก็สิเปิดอันเพิ่นสิเปิดบริษัททำความสะอาดนี่ซุมเปิดบริษัททำความสะอาดนี่ก็บ่เพิ่นบ่ก็ก็ไคอยู่จ้ะบ่บ่ค่อยอันนั้นกันดอกเพราะว่า เพิ่นก็ไปทำความสะอาดหม้องหั้นหม้องนี้เนาะเพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดถูกกฎหมายอยู่ดอกจ้ะส่วนมากว่าจะไปส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดถูกกฎหมายเนาะบ่สิบ่มีปัญหาร้านนวดนี่แหละจ้ะร้านนวดกับร้านอาหารไทยนี่แหละจ้ะมันก็ระวังไว้จ้ะอันนี้ก็แบบที่ว่าคันเฮามาใหม่ๆจั่งซี้เนาะจ้ะอันคันแม่นเป็นยายโสเนาะจ้ะคันยายโสที่แนะนำเนาะจ้ะอันยายฟ้าวไปทำงานเด้อจ้ะเงินนี่ก็รู้จักว่าอยากได้อยู่ดอกจ้ะอยากได้อยู่แม่นอยู่เดือดร้อนอยู่ทางบ้านเนาะจ้ะอันมาเรียนภาษาก่อนจ้ะจั่งใดเราก็มาเรียนให้มันได้ภาษาก่อนเด้อจ้ะอันที่ผู้ที่มาใหม่เนาะจ้ะมานี่ฟ้าวให้ให้แฟนไปเสิร์ชเสิร์ชอันอันโรงเรียนให้เลยจ้ะพอได้อันอันเลขนำเบอร์อิหยังแล้วก็ไปเสิร์ชเข้าโรงเรียนเลยจ้ะพอเราเรียนพอเราเรียนได้ภาษาแล้วบัดนี้เราเราก็สิเลือกงานได้เนาะจ้ะเนาะเรามีโอกาสกว่าคนอื่นคนที่บ่ได้เรียนจ้ะคนที่บ่ได้เรียนนี่คนที่เฮ็ดงานเลยนี่ก็สิเฮ็ดอยู่ตรงนั้นล่ะจ้ะเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นล่ะจ้ะเฮ็ดบัดทีนี้ก็ก็สิเฮ็ดแต่กับคนไทยนั่นแหละจ้ะแบบที่ว่าแบบที่ว่าก็อันนี้ก็บ่ได้ว่าเนาะจ้ะเนาะอันที่เพิ่นที่เฮ็ดงานดีก็ดีไปเนาะอันเว้าพื้นยายโสเนาะจ้ะถ้าเราได้ภาษาเราได้อิหยังนี่เราสิได้เปรียบเด้อจ้ะได้เปรียบแล้วก็เราไปหางานหาหยังจั่งซี้เขาก็สิถามภาษาก่อนเดะจ้ะเขาถามภาษาก่อนเดะว่าได้ภาษาบ่แม่นแท้มีใบขับขี่แฮ่งดีจ้ะใบขับขี่นี่ก็เป็นใบเบิกทางอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะใบเบิกทางอีกแบบหนึ่งที่ที่เราหาหาสมัครงานได้วันต่อไปง่ายเนาะจ้ะผู้ใดแฮ่งเรียนเก่งเท่าใดแฮ่งแฮ่งมีโอกาสเนาะจ้ะแฮ่งเรียนสูงแฮ่งมีโอกาสได้เลือกงานเนาะจ้ะนั่นแหละจ้ะถ้าน้องๆนุ่งๆมานี่ให้ให้เข้าโรงเรียนก่อนจ้ะอันยายโสแนะนำเนาะภาระนี่มีทุกคนแหละจ้ะมีทุกคน อันคันเราบ่ได้เรียนนี่เอาสมมุติว่าเราเฮ็ดงานนี่อั่นเราเฮ็ดงานนี่เราตกการตกงานหรืออิหยังนี่เขาก็เอาเราไปเรียนหนังสือคือเก่าเดะจ้ะคันบ่จบอันคันบ่จบอันอันสูตรจบเจนเขานี่หนีบ่พ้นโรงเรียนจ้ะ <laughs> อันเขาก็สิเอาไปเรียนคือเก่าเนาะจ้ะทางที่ดีแล้วเรามาแล้วเราฟ้าวเรียนโลดจ้ะเราฟ้าวเรียนเลยจ้ะ อ่ะอันอันนี้ยกตัวอย่างเนาะจ้ะเนาะคนที่ ที่อัน มาใหม่เนาะจ้ะเนาะที่ที่ถูกเอาเปรียบวันต่อไป ที่ถูกเอาเปรียบ อันพอพื้นยายโสนี่บ่ถูก ก็ก็ดีอยู่จ้ะ ก็มาฮอดก็มาเจอมาเจอคนดีเนาะจ้ะเนาะมาเจอแบบที่ว่า อัน ซุมพี่ซุมหยังผู้เพิ่นมาอยู่เก่าๆแล้วจั่งซี้นะจ้ะเพิ่นก็ เพิ่นแนะนำเพิ่นพาไปนั่นไปนี่เพิ่นแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แล้ว อัน ก็บุญเป็นบุญวาสนาเนาะจ้ะเนาะที่บ่เจอจั่งซั้นเนาะ หลายคนเนาะจ้ะ ที่มาอยู่ใหม่น่ะ เฮาอยากเฮ็ดงานจ้ะเฮาอยากเฮ็ดงานเฮาอยากได้เงินเนาะจ้ะ ขั้นแรกเฮาบ่รู้ภาษาเฮาก็ ก็ยายโสก็คือยายโสบอกไว้ล่ะจ้ะเฮาเฮาเบิ่งเอาคนไทยก็มีผู้ดีผู้บ่ดีผู้บ่ดีผู้บ่นั่นเฮาก็ถอยออกมา ผู้ดีเฮาก็เฮาก็พยายามค้นคว้าหาคนดีมันต่อไปจ้ะ ค้นคว้าหาเอาหาเอาความรู้กับเขาให้มันได้มันต่อไปเอาความรู้ เอาความรู้เอาความ อันนั้นถ้าเจอคนดีเนี่ยเฮาก็มีน้ำใจแก่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หาเอาความรู้หาอิหยังเนาะจ้ะ อัน ยายโสก็อยู่ในกลุ่มเนาะจ้ะอยู่หลายๆกลุ่มเนาะจ้ะกลุ่มกลุ่มอัน กลุ่มคุณกลุ่มคนโกงก็มีเด้อจ้ะอันวงการเมียฝรั่งนี่แหละจ้ะ เพิ่นสิมีกลุ่มของเพิ่นดอกกลุ่มเพิ่นสิตั้งขึ้นมากลุ่มคนโกงแชร์คนโกงจังซี่นะจ้ะ กลุ่มนี้ดีเนาะจ้ะยายโสก็เข้าไปเข้าไปดีเด้อจ้ะ ก็แฮ่งอ่านอ่านไปเท่าใดแฮ่งเห็นไปเท่าใดแฮ่งหลายอย่างหลายประเภทเนาะจ้ะคนนี่อันอันซุมมาอยู่เมืองนอกนำกันบัดต่อไป โกงอันกลุ่มคนโกงนี่เพิ่นก็สิเอาแต่คนอันคนโกงคนบ่จ่ายเงินกันคนอิหยังโกงแชร์โกงหยังจกโกงหยังกันล่ะจ้ะ เพิ่นสิอันถ่ายรูปมาใส่อัน ผู้นั้นเด้อโกงผู้นี้เด้อโกงว่าซั่นเฮาก็สิรู้จักว่า ผู้นั้นเป็นจั่งซี้ผู้นี้เป็นจั่งซี้เฮาก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั่นล่ะจ้ะ ไปอยู่ในกลุ่มเพิ่นนั่นล่ะ อันอยู่ไปเท่าใดแฮ่งเห็นโดนแฮ่งเห็นหลายจ้ะ แฮ่งแบบที่ว่าโอ้ย หลายอย่างหลายแนวอัน สังคมเมียฝรั่งอันสังคมเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ อันเล่นแชร์กัน โกงกันไปเที่ยวเมืองไทยหอบเงินหมู่ไปเที่ยวเมืองไทยก็มีจ้ะ อันซุ่มอยู่เมืองนอกจกตากันอยู่จ้ะบัดนี้ แชร์กันมานึ่งมาเนิดเนาะจ้ะ ไป อันไปอยู่ไสก็มีเนาะจ้ะเนาะอันทั่วบ่ว่าแต่มาเมืองนอกเนาะจ้ะอันคนโกงคนอันดีบ่ดีนี่ แต่ว่ามันก็ แต่ว่าเฮามาอยู่เมืองนอกนี่ความเสี่ยงเฮาหลายเนาะจ้ะความเสี่ยงเฮาแบบที่ว่า เฮาบ่รู้อิหยังเนาะจ้ะเฮาบ่รู้อีโหน่อีเหน่นี่ล่ะความเสี่ยงเฮาหลาย เพราะฉะนั้นเฮามานี่เฮาต้องพยายามเรียนรู้ไปทีละหน่อยทีละหน่อยจ้ะอย่าอย่าปล่อยอย่าไปอยู่จุดเก่าเนาะจ้ะเนาะ ยายโสก็ มาเว้าอยู่นี่ยายโสก็บ่บ่รู้เรื่องปานใดเดะจ้ะบ่บ่ก็บ่ ก็บ่แบบว่าที่รู้เบิดอีหยังเดะจ้ะยายโสก็ยังสิเรียนสิรู้ไปอีกโดนอีกไกลอยู่จ้ะ เรียนไปนำเรื่อยๆจ้ะ เรียนรู้กับเมืองนอกนี่วันต่อไป เว้าภาษานี่ ไปทำงานกับฝรั่งนี่ก็ ลิ้นแข็งอยู่จ้ะ ลิ้นแข็งแต่เขารู้เรื่องแน่บัดนี้ ความไปอัน ความขยันของเฮาเนาะจ้ะเนาะความขยันของเฮาแล้วบัดนี้ความจริงใจกับเฮาของเฮา ความจริงใจกับเฮากับความขยันของเฮาเนาะจ้ะเฮาก็พิสูจน์ให้แบบที่ว่า นายจ้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานจั่งซี้ เฮามักช่วยเหลือคนจั่งซี้เฮาทุ่มเทกับเขาจั่งซี้ เนาะจ้ะแม้นภาษาเฮาสิอ่อนแหน่ แต่ว่าเฮาความจริงใจของเฮามันหลายจั่งซี้แล้วก็ความขยันของเฮามันหลายจั่งซี้ เฮาก็เฮาได้เปรียบเฮาก็ได้เปรียบอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะอีก ดีอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะคือว่าเฮา ขยันอดทนนะขยันอดทนไว้เนาะจ้ะ โอ้มาอยู่นี่อ่อนแอบ่ได้เดะจ้ะ อ่อนแอบ่ได้ มีแต่ซุมเก่งๆคิดว่ายายโสนี่ถือว่า เก่งเดะจ้ะที่มาอยู่เมืองนอกที่ แม่นแท้ผู้โอ้ความสามารถเขาเจ้าหลายจ้ะซุมมาอยู่โดนๆความสามารถก็หลายก็มีเนาะจ้ะ ยายโสนี่นับถือเลยซุมอั่น ซุมเพิ่นเปิดบริษัทเป็นของเจ้าของซุม ผู้หญิงไทยนี่มาอยู่เมืองนอกนี่โอ้ย เขาเจ้าซุมเขาเจ้าสู้นี่เขาเจ้าสู้จนประสบความสำเร็จเดะจ้ะ อันยายโสนี่บ่ได้เคิ่ง อิหยังเขาเจ้าดอกจ้ะบ่ได้เคิ่งดอกจ้ะ ผู้หญิงไทยนี่ลางคนนี่ก็เก่ง เก่งสุดยอดเลยจ้ะ เก่งหยังวะติ เปิดบริษัท เป็นของเจ้าของ ไปเฮ็ดงานแบบที่ว่าเฮ็ดงานแบบ เป็นไปเป็นล่ามไปอัน ไปเป็นล่ามไปเฮ็ดงานนำธนาคารธนาคารนำอัน อันนำห้างนั่นแหมจ้ะนำห้างนำอิหยังนั่นแหม เก่งหลายเดะจ้ะคนไทยนี่ผู้เก่งก็เก่งหลายจ้ะ มาเบิ่งนี่โอ้ยยายโสสะอ่อนแหมจ้ะซุมเขาเจ้าเก่งๆน่ะยายโสสะอ่อนความรู้ความสามารถเขาเจ้าเนาะ นี่แหละจ้ะคันอายุยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะจ้ะยายโสแนะนำว่าให้มาเรียนก่อนเลยจ้ะ มันเสียเวลาบ่กี่ปีดอกจ้ะปีสองปีเท่านั้นล่ะจ้ะ มันเสียเวลาอยู่ปีสองปีเท่านั้นล่ะเป็นจั่งใดก็อดสาเรียนเอาซะก่อนจ้ะ อดสาเรียนให้มันได้ภาษาแล้วก็ให้มันได้ อันใบประกาศให้มันได้อิหยังให้มันได้เฮ็ดงานดีๆเฮ็ดงานห้างงานร้านดีๆเนาะจ้ะเนาะอันซุมน้องซุมนุ่ง มาใหม่เห็นไหมจ้ะ อันอยากให้เรียนสูงๆจ้ะ <laughs> ภาระก็มีอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเฮามาฮอดจุดตรงนี้แล้วเฮามีโอกาสตรงนี้แล้วเรียนเขาก็ให้เรียนฟรีจ้ะอยู่นี่ ได้เงินพร้อมเนาะจ้ะ ที่แรกนี่ก็อาจจะบ่ได้เงินดอกจ้ะที่แรกอาจจะบ่ได้เงิน พอเฮาเรียนสูงไปสูงไป เฮาจบประถมแล้ว เฮาจบพอเฮาจบประถมแล้วเอ่อ จบ เอส ฟี เนาะจ้ะเพิ่นเอิ้นว่าจบ เอส ฟี แล้วเฮาไปต่อกุลเฮาเริ่มได้เงินเลยเด้จ้ะ ดีบ่ดีเรียนอ่าเรียนประถมนี่คันมีสายอาชีพต่อ คือคลิปเก่าๆที่ยายโสเฮ็ดไปเนาะจ้ะ คันเฮาเริ่มเรียนประถมนี่เฮามีเขาให้เฮาเรียนคู่กับสายอาชีพต่อนี่เฮาก็อาจมีโอกาสได้เงินเนาะจ้ะ เกาะโรงเรียนไว้เนาะจ้ะ เฮาไปฝึกการฝึกงานต่างๆนี่ฝึกงานต่างๆนี่ก็โรงเรียนล่ะจ้ะส่งเฮาไปเนาะ เฮาสิย่างโดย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 ไปหาฝึกงานไปขอฝึกงาน ไปขอสมัครงานนี่เขาสิถามหาเลยจะมีใบประกาศอิหยังบ่ เนาะจ้ะ ไปฝึกงานนี่ยังไปฝึกยากเลยนะจ้ะ คันเฮาไปเรียนจั่งซี้ ไปเรียนต่อขึ้นต่อขึ้นต่อสายอาชีพต่อสายอิหยังแบบนี้เนาะ ครูเขาก็สิไป ไปติดต่อ ไปคอนแทคไปติดต่อทางโรงเรียนเขาไปติดต่อหม้องหม้องทำงาน หม้องทำงานเราอยากไปอั่น ติดต่อไปเขาไปติดต่อให้เราจ้ะเขาไปสื่อสารไว้ให้เราเขาไปเปิดทางไว้ให้เราแล้วเนาะจ้ะ เรามีโอกาสได้งานจ้ะมีโอกาสได้งานหลาย แล้วก็เราเรียนจบนั่นจบนี่มา เรามีใบประกาศนั่นประกาศนี่มาจั่งซี้ เขาสิเขาสิซักประวัติเราเดะจ้ะเรามาอยู่สวีเดนนี่ปีใด ปีใดเรามาอยู่สวีเดนปีใดเราเรียนจบหยังแหน่แล้ว เราเคยไปทำงานหม้องใดแหน่แล้วยิ่งคน เคยเจ้าสิไปทำงานอยู่เมืองไทยนี่เจ้าสิเป็นหยังมาก็ช่างจ้ะเป็น เป็นครูเป็นระดับใดมาก็ช่างมาอยู่นี่เจ้าต้องมาเริ่มต้นเจ้าเก่งอีหลีบ่ เนาะจ้ะ เจ้าเก่งแท้บ่เนาะจ้ะ เจ้าต้องมาเรียนเจ้าต้องมาเก่งอยู่นี่เนาะจ้ะเจ้าเก่งอยู่เมืองไทยมาแล้วเจ้า เขียนได้อยู่จ้าประวัตินะเขียนได้อยู่ แต่ความสามารถเจ้าอยู่นี่นะส่ำใดเนาะจ้ะ เขาสิเอาความสามารถอยู่นี่เนาะจ้ะ นี่แหละจ้า อันยายโสก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ มีความอันแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า